พี่น้องเอ๋ย กลับมาเด้อมาสรรสร้าง เมืองอีสานให้รุ่งเรือง อยู่เมืองหลวงมาหลายปี บัดนี้สิต่าวคืน มาพลิกพื้นแผ่นดินให้มีกินมีอยู่ ยากกะสู้อดเอา เฮ็ดโคกหนองนา เฮ็ดข้าว ซุมหมู่เจ้าให้ฟ้าวมา มาเบิ่งสามาเบิ่งเกษตรอินดี้ เพิ่นนี่สิพาเฮ็ดพาทำ กดติดตามช่องเพิ่นไว้ แล้วก็กดไลค์ให้แหน่เด้อ พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ครับผม จะพามาดูต้นทุเรียนต้นใหญ่ที่ปลูกในสวนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นราคาทุเรียนต้นราคา 400 ครับผม นี่ครับสวยๆครับผม ก็คือคลิปนี้จะมาแสดงให้เห็นว่า ใครที่จะปลูกทุเรียนนะครับ ถ้ามีเงินทุนครับผม ให้พยายามซื้อต้นใหญ่ประมาณราคา 300 ถึง 500 มาปลูกนะครับ นี่ครับ มันจะสวยครับผมเพราะว่า ต้นเขาใหญ่ ใบเขาเยอะครับผม เวลาเรามาปลูกเนี่ย การเจริญเติบโตเขาจะดีมากครับผม ถ้าต้นราคา100หรือ150อ่ะ มันจะเล็กไปครับ มันบ่งามในตาครับผม ก็เลยแนะนำว่า พยายามซื้อต้นใหญ่ครับ แล้วก็การเลือกกิ่งพันธุ์นะครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นกิ่งกระโดงครับ สำหรับสวนของผมนะครับ ผมแนะนำว่าการเลือกซื้อ ต้นพันธุ์มาปลูกเนี่ย พยายามซื้อกิ่งกระโดงครับ เขาจะเป็นทรงพุ่ม มีกิ่งออกเยอะๆแบบนี้ครับ เพราะว่ากิ่งเยอะใบเยอะการเจริญเติบโตของพืชก็จะดี เพราะว่า พืชเขาใช้ใบในการสังเคราะห์แสงครับ แล้วก็การปลูกทุเรียนนะครับ ต้องยกโพนแบบนี้ครับ ยกโพนให้สูงขึ้น เพื่อ ให้เขาอยู่สูงจากพื้นนี่ครับ ระบบรากเขาจะได้ เจริญเติบโตได้ดีครับ น้ำไม่ขังอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ ต้องคุมฟางนะครับ คุมฟางหรือว่าเศษหญ้าแบบนี้ก็ได้ครับ ไม่มีฟางก็เอาเศษหญ้าอย่างนี้ครับ เศษใบไม้อะไรนะครับ มาคุมเนี่ย เขาจะ ช่วยให้ ความชุ่มชื้นแก่ดินแล้วก็ ฟางกับหญ้าเนี่ย มันจะ ช่วยไม่ให้ดินมันร้อนนะครับ เวลาแดดออก แสงออกนะครับ ก็เปิดน้ำรดนะครับ ก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ การปลูกทุเรียนอยู่ที่การดูแลนะครับ แล้วก็คอยสังเกตแหละครับ ว่ามันมี แมลงหรือว่าเป็นเชื้อราอะไรไหมประมาณนี้ครับ ก็ใส่ปุ๋ย สม่ำเสมอนะครับ เหมือนที่คลิปที่ผ่านมาผมลงไว้นะครับ ก็ทำตามนั้นแหละครับ ถ้าใครเข้ามาใหม่แล้วก็ เห็นว่าคลิปผมเนี่ยช่องผมเนี่ยให้ความรู้ โอเคในระดับหนึ่งนะครับ ก็ฝากกดติดตาม ช่องด้วยนะครับ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการทำคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้เกษตรอินดี้ก็มีความรู้มาให้ประมาณนี้นะครับ การเลือกซื้อต้นพันธุ์แล้วก็ ทำไมเหตุผลทำไมว่าต้องเอาหญ้าเอาฟางมาคลุมครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ
สำหรับคลิปหน้าก็มาดูกันครับว่าการแก้ใบเหลืองโดยการเพิ่มปุ๋ยให้เยอะขึ้น แล้วก็มีการนำปุ๋ยทางใบมาฉีดเนี่ย จะทำให้ทุเรียนที่มีลักษณะใบเหลืองยอดไม่เดิน เปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนนะครับ คลิปหน้ามาตามกันครับ สวัสดีครับ